อะไรคือการวิ่งถึง lap ที่ ห้า แล้ว หรือว่าอะไรที่ยังไม่ถึงนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับสายจาก amSiNE Channel ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า HEROIC RACE เป็นยังไงกันบ้างนะคะ วันนี้สายจะมาทำตัวอย่างให้ดูว่าอะไรคือการวิ่งถึง lap ที่ ห้า แล้ว หรือว่าอะไรที่ยังไม่ถึงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดรายละเอียดแบบเล็กๆน้อยๆแต่สำคัญแล้วกันเนาะ ขอเป็นคลิปสั้นๆ เพื่อให้ความเข้าใจในโค้งสุดท้ายของเรานะคะ ยี่สิบสอง ชั่วโมงกับอีก ห้าสิบเก้า นาทีที่เหลือเนี่ย เป็นไปด้วยความแบบไม่พลาดในการรับมังกรกันก็แล้วกันเนาะ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงกันนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปของทรายค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วย โอเค ตอนนี้นะคะทรายแบบว่าใกล้เข้ามาแล้วค่ะในการแซงที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าที่ทรายบอกไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ก็คือทรายอยู่ที่ ลำดับประมาณ สองสาม เนี่ย ก็คือแซงออกมาจากประมาณ ห้า หก เจ็ด แปด อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วเห็นคนที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยเขาไม่ค่อยวิ่ง เพราะฉะนั้นรอบนี้นะคะทรายจะมาวิ่งโค้งสุดท้ายแล้วก็จะแซงให้ดู จริงๆทรายเคยมีคลิปแซงแล้วจำได้ไหม แต่ว่าอ่ะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแซงอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะ แต่ว่าจะเน้นไปที่ความเข้าใจเรื่อง you have to reach lap five to qualify นะคะ lap ห้า ทำไมต้อง lap ห้า แล้ววิธีสังเกตคืออะไร อ่ะ ถ้าสังเกตนะคะ ตอนนี้ทรายจะอยู่ในวงกลมที่เป็นสีแดงตรงนี้เนาะ เห็นไหมที่ทรายวงตรงนี้นะคะ มันเรียกว่า non qualified player ค่ะ อันนี้ก็คือคนที่วิ่งไม่ถึง จะไม่ได้รับรางวัลใดๆในส่วนสีนี้เนาะ แต่ถ้าใครที่วิ่งถึงแลบตรงนี้ที่ทรายวงนี้เลย ไม่ว่าจะที่อะไรนะคะ จริงๆอ่ะ อ่า เกมอ่ะมีรางวัลให้ตั้งแต่หนึ่งถึงแปดนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้รับรางวัล แต่ด้วยความที่เราวิ่งไม่ถึงเมื่อไหร่เนี่ย ไม่ว่าจะที่เท่าไหร่อ่ะ ก็จะไม่ได้รับรางวัลนะคะ อันนี้ก็แก้ไขความเข้าใจเนาะ เราจะสังเกตได้ไงก็คือ ก็ต่อเมื่อรายชื่อเรานะคะ ขึ้นไปอยู่ข้างบน ทรายจะต้องขึ้นไปอยู่ในส่วนนี้ให้ได้นะคะ เพื่อที่จะได้รับรางวัลใดรางวัลหนึ่ง แล้วถ้าจะได้รับรางวัลที่หนึ่งเนี่ย ทรายต้องขึ้นเป็นที่หนึ่งและวิ่งห้ารอบ อันนี้ชัดไหม อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่จะใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ ใครมีเพื่อนที่อยากจะได้ HEROIC RACE แล้วพลาดหลายครั้งมากอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ทรายมาอธิบายให้เข้าใจ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูการ move นะคะ หรือว่าการย้ายขึ้นไปสู่ qualify player นะคะ หรือว่า user หรือว่าผู้เล่นที่ได้รับการันตีว่าได้รับรางวัลแน่นอน โอเค เดี๋ยวเรามาแซงกัน ตอนนี้ทรายได้ไฟเป็นอันสุดท้ายแล้วค่ะ สำหรับภารกิจในการที่ไฟแบบ ตรงเนี้ย เดี๋ยวตัวสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปแซงที่หนึ่งกัน จบ เพราะว่าอันนี้ทรายเหลือตัวสุดท้าย แล้วก็อีกชิ้นส่วนหนึ่งไม่ยากเลย เพราะว่าอันนี้เก็บมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เหลือชิ้นส่วนตัวสุดท้ายแล้วอะ แปลว่าเนี้ยทรายเข้า LAP ห้าแล้วนะคะ ไปรับรางวัลกันเถอะ ปึ้ง ตอนนี้จะได้ lap ห้าแล้วนะคะ แล้วก็ได้กล่อง L มา มาดูดีกว่า อุ้ย ไม่ใช่อาหาร Conqueror Dragon นะคะ อันนี้ก็เป็นมังกร L ถือว่าโชคดีมากที่ไม่ได้รับอาหารนะคะ เพราะว่ากล่องนี้บางทีมันได้อาหาร เห็นไหม ว่า อ่า ชื่อทรายเนี่ยไปอยู่ข้างบนแล้ว แล้วก็เป็น Qualify Player แล้วนะคะ ตอนนี้ทรายขึ้นเป็นที่หนึ่งค่ะ แล้วก็อยู่ในส่วนของ Qualify Player เห็นไหม อ่ะ กรอบนี้อีกทีนึง แต่ถ้าทรายไม่วิ่ง ทรายก็จะไปอยู่ข้างล่างนะคะ ซึ่งลำดับที่สามถึงที่แปดตอนนี้นะคะ เขาไม่ได้รางวัลนะคะ ถ้าไม่ยอมวิ่งถึง lap ห้านะคะ ไม่ว่าจะรางวัลไหนก็เหอะ เพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะเป็นคลิปที่ อธิบาย มาแบบน่าจะเคลียร์แล้วก็สั้นที่สุดนะคะ อันนี้ก็เผื่อใครแบบยังไม่เข้าใจเนาะ อันนี้ก็จะมาพูดย้ำอีกทีในคลิปนี้ละกัน ตอนนี้ไซขึ้นที่หนึ่งแล้วค่ะ สำหรับเบอร์กามินนะคะ ที่ได้ lap ห้าตอนนี้ก็ ด้วยความที่เราน่าจะเก็บชิ้นส่วนนำหน้าเขานิดนึงอ่ะ เขาก็ดูไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา จะมาแซงเขากัน ทรายมีความ ต้อง breed มังกรก่อน แต่ว่าเดี๋ยว กด place แป๊บ ปึ๊บ อ่า ได้หนึ่งชิ้นส่วนนะ แต่จริงๆอ่ะไม่ควรผสมมังกรที่มันจำนวนชั่วโมงเยอะเนาะ อย่างที่บอก เพราะว่ามันจะทำให้เราเปลืองเวลานะคะ ตอนนี้ก็ได้หนึ่งชิ้นส่วนแล้ว แต่ด้วยความที่ Breeding Dragon เนี่ย มันมีความใช้เวลาเยอะ แล้วได้หกชิ้นส่วนเงี้ย ไซขี้เกียจกดเงี้ย จำได้ไหม อย่างที่บอกคือ สปิน ไปเลยนะคะ เพราะว่าใช้เพชรอันนี้มันคุ้มกว่าที่ใช้เพชรทั้งหมดเนาะ ก็ได้สองนะคะ ไม่เป็นไร เราเก็บเพชรมาเพื่ออีเวนต์นี้เนาะ สำหรับใครที่ไม่อยากใช้เพชร ถ้ามันเสียเวลาจริงๆใช้ไปเถอะ แล้วก็เดี๋ยวรอนะคะ อันนี้ใส่รออีก ยี่สิบสาม ชั่วโมง แต่จริงๆก็คือถ้าเราจะให้มัน finish node จริงๆเนี่ย มันใช้อีก สี่สิบสอง เพราะฉะนั้นใส่จะสปินอีกรอบ เรียกว่าเก็บอีเวนต์ทุกอย่างนะคะ เพื่อมาเล่น ที่ HEROIC RACE ละกัน ทำไมทรายถึงเลือก spin เพราะว่ามันคุ้มกว่านะคะ ลองดูอัตราการแลกเปลี่ยนทุกอย่างนะคะ แบบว่า อาจะใช้เพชรหรือจะเก็บ แต่แนะนำว่าถ้าอันไหนเก็บได้เก็บนะคะ อย่างที่บอกย้ำกันหลายๆรอบแล้วไม่อยากให้เสียเพชรโดยไม่จำเป็นนะคะ อีเวนต์นี้ควรใช้เพชรค่ะ ไม่ใช่ไม่ควร แต่ว่าควรใช้ใน อ่า เขาเรียกว่าอะไร ความเหมาะสม เพราะว่ากว่าเราจะหาเพชรมาได้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะแบบยากใช่ไหม การเก็บการอะไรฟรีมานะคะ อีเวนต์มันแจกก็จริง แต่ว่าเราก็ต้องดูว่าเรา มีความคุ้มค่าที่จะเลือก ว่าจะแลกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนาะ ถ้าเกิด finish node เนี่ยมันเยอะกว่า หรือว่าภารกิจตรงนี้มันเยอะกว่าการ spin เนี่ย ให้ใช้ spin ยี่สิบ ครั้ง เพราะว่าเผื่อบางทีมันจะข้าม node หรือว่าได้ชิ้นส่วนที่มาก แล้วก็ครอบคลุมกับการ finish node นั้นได้นะคะ อันนี้ก็เคยมีอธิบายแล้ว แต่ว่าอยากจะบอกให้ชัดเจนอีกรอบเนาะ เพราะไม่อยากให้พลาดเชสกันจริงๆนะคะ อันนี้ก็ลองดูว่าเวทยังไง เดี๋ยวรออาหารก่อน ไหนมาดูซิว่าตอนนี้ Dragon ที วี มีอะไรให้เราเล่นนะคะ มีไททันแจกอีกแล้ว แล้วก็มี H มาตัวหนึ่งด้วย H ตัวนี้ก็คือ High Super Stition อันนี้อยากได้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ยังแบบอยากได้เป็น H ในคอลเลกชันอยู่นะคะ เพราะว่าน้องน่ารัก ธาตุก็ไม่แย่ ไปเก็บอาหารต่อ เราจะทิ้งห่างที่หนึ่งมาสักระดับหนึ่ง เพราะที่หนึ่งเนี่ย ที่หนึ่งเก่าเนี่ยเขายังจะวิ่งอยู่แหละ เพราะดูทรงแล้ว แต่เขาค่อยๆวิ่ง แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นพวกที่ค่อยๆวิ่งไป เพราะว่าเห็นคนไม่ได้แบบว่ากระตือรือร้นหรือเปล่า แล้วพอแบบโค้งสุดท้ายจะมาแซงเราหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราจะวิ่งให้หนีเขาประมาณถึงแลบเจ็ด ถ้าเขายังอยู่แลบห้านะ ทรายจะวิ่งห่างเขาสองแลบเพื่อตัดกำลังใจนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันเหลืออีกประมาณ ยี่สิบสอง ชั่วโมงใช่ไหม ก็คือพรุ่งนี้นะคะ หมดเวลา ห้าโมงเย็นนะทุกคน รีบๆวิ่งกัน ก็ถึงตอนนั้นก็คือต้องคอยเฝ้าระวังแหละ เพราะว่ามันเป็นโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายอะไรๆก็เกิดขึ้นได้นะคะ จำคลิปแซงของทรายได้ไหม ก็คือช่วงนั้นทรายก็ทำโค้งสุดท้ายไปถึงแลบสิบห้า เพราะว่าเราไม่มั่นใจว่าฝั่งนู้นนะเขาจะวิ่งบี้เราชนะเราในแลบสิบสี่หรือเปล่า ด้วยความที่กลัวว่ามันแบบมาโค้งสุดท้ายแล้วมาแบบว่ามาแซงเราเงี้ย ทรายก็เลยการันตีตัวเองด้วยการวิ่งถึง สิบห้า แลบนะคะ อย่าลืมไปดูคลิปนั้นละกัน อันนั้นดูเดือดเกิน แต่รอบเนี้ยก็ว่าจะไม่ได้วิ่ง เพราะว่าถ้าเกิดคนคู่แข่งวิ่งไปถึงสิบเงี้ย ทรายก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยที่จะวิ่งตามเขา เพราะทรายเพิ่งมาช่วงหลังๆแล้วมังกร H อย่างที่บอกนะคะ ธาตุมันก็ไม่ได้แบบน่าสนใจอะไรขนาดนั้น แต่ว่าพอแบบคนไม่ค่อยวิ่งเนี่ย เรารู้สึกว่าโอเคงั้นก็มีแรงที่จะวิ่งแล้วก็เก็บเก็บไว้ในคอลเลกชันก็ได้นะคะ อย่างที่บอกตัวนี้น่าสนใจแค่ธาตุลม ใช่ ใช้ชอบแค่ธาตุลมจริงๆ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เอาไว้ช่วยตอน arena ก็ได้ละกัน เกิดมีตัว arena วันนะคะ ยังใช้ H ได้อยู่ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสับหว่างระหว่างตัว H ที่มันใช้ธาตุลมได้ตัวอื่นละกัน เผื่อตัวอื่นแบบไม่ว่างหรืออะไรเงี้ย ก็เอาไว้เป็นมือรอง เรียกว่าเป็นตัวสำรอง อันนี้ก็ลองดูค่ะ น่าจะมีเวลา cooldown น่าจะสักแปดสิบสามหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ ต้องลองไปดูเว็บที่ไซเคยบอกเนาะ การ cooldown อะไรเงี้ย แต่ตอนนี้อาศัยว่าถ้ามันเริ่มแบบครั้งที่สองมันเริ่มตันอย่างเงี้ย แปลว่ามันจบแหละ อืม ประมาณนี้ น่าจะสิ้นสุดประมาณนี้มั้ง เดี๋ยวขอเก็บอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอตัดจบคลิปนี้ไว้ก่อนละกันเนาะ ก็มาอธิบายคร่าวๆค่ะว่า ห้า แลบเนี่ย การวิ่งขึ้นแลบที่ห้า แล้วได้รับรางวัลการันตีแน่ๆเนี่ย ควรจะดูยังไง เคยทำไว้แหละ แต่คลิปนั้นค่อนข้างเก่านะคะ ก็เลยคิดว่ามาพูดอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปนี้แบบอัปเดตแพทล่าสุดดีกว่า น่าจะเคลียร์ยิ่งขึ้นนะคะ ก็ลองดูประกอบกันหลายๆเทคนิคแล้วกันนะคะ เพราะจริงๆแล้ว HEROIC RACE ไม่ยากเลย อยากให้ได้ H กันทุกคนนะคะ เดี๋ยวรอก่อน สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เฮ้ อ่ะมา คิดว่าได้ไหมอ่าได้พอดี แปลว่ามันยังไม่มี cooldown นะคะ อันนี้ก็ตีห่างเขาไปนะคะ ด้วยการให้อาหารน้องมังกรนะคะตะกี้ทรายได้ ตัว ที่เป็น จิ๊บจิ๊บ เครตอสแพทใหม่ กดไป ก็จะได้ ดี วาย Part ด้วยนะคะ เป็นสีเขียวๆจำ ดี วาย Part กันได้ไหม เป็นอีเวนต์ beta นะคะ บางคนอาจจะไม่มีเพราะว่ามันเป็นการทดลองอะบาง Account นะคะ ใครมีก็จะได้อีเวนต์นี้ควบคู่ไปด้วย สามสิบห้า ชิ้นส่วน จะหมดเมื่อไหร่ กดไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยว ถ้าน้องแมลงปีกแข็งตัวเต่าทองนะคะ หมดไปก็แปลว่า จบแล้วติด cooldown อ่ะ อันนี้แปลว่าเริ่มแล้ว ไม่มีมานานแล้วนะคะอ่ะพอ ไม่แน่อาจจะข้ามโหนดแล้วก็ได้นะ ยี่สิบหก สามสิบห้า นะคะ ตอนนี้เราอยู่ครึ่งครึ่งของเขาเลยนะคะ กับคนที่อยู่ คนที่เป็นคู่แข่งเรา เพราะฉะนั้น เราน่าจะทิ้งห่างเขาระดับหนึ่งพอที่จะเสียกำลังใจ แต่ว่าเขาก็ยังวิ่งตามเราได้อยู่ แต่ถ้าเขาเกิดจะต้องติดการฟักไข่เนี่ย เขาก็จะอยู่ในช่วงนี้อยู่นะคะ ก็ลองวิเคราะห์คู่ต่อสู้ในโค้งสุดท้ายดูแล้วกันนะคะ อยากให้เป็นอีกเทคนิคหนึ่งก็คือเราต้องวิเคราะห์ว่า ตรงเนี้ยเขาเจอ breeding ใช่ปะ ซึ่ง breeding เนี่ยใช้เวลานาน แต่ถ้าเขาใช้ท่าแบบเราโดยการ spin เนี่ย เขาอาจจะตามเราทันนะคะ ต้องดูว่าผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเนี่ย เขาเป็นคนที่ตามอีเวนต์นั้นหรือเปล่า หรือเขาเป็นคนใจร้อนแค่ไหนนะคะ แต่สำหรับทรายทรายวิเคราะห์ว่าคนนี้ อาจจะมีสิทธิ์ว่าจะใช้เพชรได้ แต่จากทรงที่ดูเขาวิ่งแล้วเขาทำ อีเวนต์จริงๆอ่ะ ไม่ค่อยได้ใช้ทางลัดอะไรอย่างงี้เท่าไหร่ ใช้เทคนิคลัด เพราะว่าเขาคิดว่าคนที่วิ่งตามเขาวิ่งเขาไม่ทันนะคะ แต่ตอนนี้ทรายเริ่มมาวิ่งนำเขาไปแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนใจอะไรไหม ก็เฝ้าระวังค่ะ ทรายยังไม่ถือว่ามันเป็นระยะที่ แบบชนะแน่ๆนะ ต้อง น็อกรอบก่อน สักหนึ่งรอบ แล้วก็ สักอีกครึ่งรอบ จริงๆอ่ะ มั่นใจคือสองรอบของทรายแล้วกันเนาะ ก็ลองดูค่ะ วิเคราะห์คู่ต่อสู้ในโค้งสุดท้ายด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติ๊งๆนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอให้โชคดีกับ HEROIC RACE รอบนี้กันนะคะ กับ High Typhoon Dragon นะคะ แล้วก็อีเวนต์ชื่อ Dragon Force ใช่ไหม เจอกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กดรับรางวัลด้วยกันเนาะ บ๊ายบาย